สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจภาษาญี่ปุ่นทุกๆคนนะครับในบ้านเรานะครับเรื่องของร้านสะดวกซื้อบ้านเราเนี่ยเราเจอเซเว่น กันซะเป็นส่วนมากเราก็จะมี Family Mart แล้วก็หลังๆก็จะเห็นตัวของ Lawson 108แต่จริงๆแล้วกันในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีมากกว่านั้นเยอะนะครับร้านสะดวกซื้อทั้งหลายนะครับมันมีเจ้าไหนกันบ้าง แล้วก็ชื่อนะที่เขาเขียนมานั่นน่ะ เวลาอ่านภาษาญี่ปุ่นจะอ่านยังไง เพื่อที่ว่าเวลาเราคุยกับคนญี่ปุ่นนะครับก็จะได้สื่อสาร กันอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง มากขึ้นแล้วเราก็จะได้มีความรู้ทางด้านภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นในการที่อ่านพวกนี้ ว่าเริ่มจากชื่อก่อนก็ได้นะครับเริ่มจากชื่อพวกนี้เราอ่านอย่างถูกต้องสำเนียงถูกต้องอ่านถูกต้องก็จะสื่อสารคนญี่ปุ่นเข้าใจมากขึ้นนะครับ ร้านสะดวกซื้อภาษาญี่ปุ่นก็จะบอกว่าเป็น convenience store ภาษาอังกฤษคือ convenience store นั่นแหละหรือว่าบางทีเรียกสั้นๆครับก็เป็น conveni เมื่อเวลาที่เราคุยคนญี่ปุ่นบางทีก็อาจจะไม่ต้องการที่จะพูดถึงร้าน ชื่ออะไรร้านอะไรเป็นร้านใดร้านหนึ่งก็จะบอกว่าร้านสะดวกซื้อเหมือนกับเราคุยกัน บางบทสนทนาก็จะพูดถึงเรื่องร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ได้จะบอกว่าจะไปเซเว่นจะไปซื้อของเซเว่นคือร้านสะดวกซื้อก็จะบอกว่าเป็น convenience store หรือ conveni ก็จะใช้คำนี้ครับจากข้อมูลสถิติในเดือนสิงหาคมปี 2020 ปีที่แล้วเมื่อสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยแหละเราจะมีเรื่องของตัวจำนวนสาขา ครับที่จะ ลดหลั่นกันไปมากน้อยต่างกันไป หลักๆเนี่ย3เจ้าจะเป็นเจ้าใหญ่นะครับเจ้าใหญ่ ที่มีสาขามากเป็นอันดับต้นๆนะครับประมาณสัก3เจ้านอกนั้นก็จะลดหลั่นเป็นน้อยๆลงไปเจ้าแรกนะครับเป็นเจ้าของตลาดคือ 7-Eleven นะครับอันดับ1นะครับอันดับ2 Family Mart อันที่3ที่ก็เป็นตัว Lawson ส่วนอันดับ4เป็นต้นไปเนี่ยจะเทียบชั้นไม่ติดละจะสังเกตในกราฟจะเห็นนะครับก็1 2 3อยู่แถวเนี้ยส่วน4 5 6ก็จะเป็นคนละประมาณนี้เลยนะคนละประมาณนี้เลย อันดับ4เป็นต้นไปก็อย่างเช่นอะไรบ้างก็จะมี Ministop Dairy Yamasaki Seicomart New Dairy ก็ประมาณ7อันดับในตัวกราฟเนี่ยนะครับทีนี้เวลาอ่านออกเสียงนะครับอ่านออกเสียงเนี่ย ก็จะเริ่มยากละ เพราะว่า ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าเกิด ภาษาดั้งเดิมของเขาเนี่ยเป็นภาษาที่มาจากต่างประเทศ แล้วคนญี่ปุ่นจะอ่านเนี่ยจะอ่านทับศัพท์ แต่ว่าไอ้คำว่าอ่านทับศัพท์ของเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีสำเนียงแบบภาษาอังกฤษตรงๆนะครับก็จะเป็นภาษาเรียกว่าญี่ปุ่นสไตล์อังกฤษสไตล์ญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นก็ได้อังกฤษสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวเขียนกำกับเอาไว้ว่า ภาษาอังกฤษตัวนี้ถ้าอ่านเป็นญี่ปุ่นจะอ่านแบบไหนโดยใช้ตัวที่เรียกว่าเป็นตัวคาตาคานะ อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นคำว่า โต๊ะ โต๊ะภาษาโต๊ะเนี่ยภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า table ใช่ไหม table ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขียนคาตาคานะก็จะเขียนว่า table เทบุรุ อันนี้คือโต๊ะหรือถ้าเป็นตัวเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตภาษาอังกฤษก็คือเชิ้ตใช่ไหมครับเชิ้ต แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่น ก็จะเขียนว่า ชาสึหรือถ้าเป็นพวกเสื้อยืดเสื้อ T-shirt ใช่ไหมครับเสื้อ T-shirt ก็จะแบบ T ชาสึ T ชาสึหรืออย่างเช่นถ้าเป็นตัวเกี่ยวพวก เสื้อผ้ากระโปรงผู้หญิงสเกิร์ตกระโปรงถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขียนเป็นคาตาคานะจะบอกว่าสกาโต สกาโต คนไทยฟัง เริ่มจะไม่ get ละ <laughs> คนไทยฟังหรือว่าเราพูดแบบคนของเรานะครับ เราพูดไปพูดกระโปรงสเกิร์ต สเกิร์ตญี่ปุ่นจะงงละญี่ปุ่นจะงงละสเกิร์ตสเกิร์ตคืออะไรสเกิร์ตคืออะไร งงถ้าเกิดจะคุยญี่ปุ่นให้คนญี่ปุ่นเข้าใจสิ่งที่เราพูดนะครับเราก็อ่านแบบเสียง ที่เขาอ่านเราจึงสามารถสื่อสารกันได้นะครับทีนี้เราย้อนกลับมาเรื่องของตัว ชื่อของตัว ร้านสะดวกซื้อนะครับจากอันที่หนึ่งคือ 7-Eleven อันนี้ชื่อแบบภาษาไทยนะ 7-Eleven แต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็จะบอกว่า 7-Eleven <laughs> งงไหมตลกนะตลกกันนะเราถ้าเกิดเราคนไทยฟังก็เฮ้ย มันคนละเรื่องเลยเรา 7-Eleven 7-Eleven ถ้าเกิด เราไปคุยกันโดยที่ไม่รู้ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับคุยไม่รู้ถึงเรื่องอะไรแล้วอยู่ดีญี่ปุ่นบอก 7-Eleven งงไหม งงนะ <laughs> งง แต่มันก็เป็นแบบนี้นะครับก็เลยต้องเป็นที่มาที่ว่าเราต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับส่วนอันที่2นะครับ Family Mart ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขียนภาษาญี่ปุ่นก็จะมีความใกล้เคียงกับญี่ปุ่นภาษาอังกฤษมากขึ้นก็จะบอกว่า Family Mart Family Mart อันดับ3 Lawson อันนี้คือแบบไทยๆเลยนะ Lawson Lawson บ้านเราคือ Lawson 108อ่ะ อันนี้เสริมนิดนึงบ้านเราคือ Lawson 108อันนี้เสริมนิดนึงก็คือว่าเอ๊ะทำไม Lawson มันต้องเป็น108สำหรับใครที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับก็คือว่าไอ้ Lawson เนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บ ทีนี้ไอ้เจ้า Lawson เนี่ยก็จะมา ทำธุรกิจร่วมกันในเมืองไทยนะครับก็คือสหพัฒน์ ในเครือของสหพัฒน์ในสหพัฒน์เนี่ยก็จะมี ร้านสะดวกซื้อของเขาอยู่แล้วคือร้าน108ช็อปไม่รู้เคยคุ้นๆหรือเปล่าปัจจุบันหลังจากที่ควบรวมคงจะไม่เห็นแล้วล่ะเป็น108ช็อป นะครับก็ประมาณว่ามาจากพื้นเพเดิม คืออะไร108 1,900มีหมดขายของทุกอย่าง สารพัดมีก็คือ108 108ช็อปเพราะฉะนั้นพอ Lawson เข้ามาในเมืองไทยสหพัฒน์จับมือเขาก็เลยเป็น Lawson 108อ่ะอันนี้เสริมนิดหนึ่งนะครับ Lawson ภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษ Lawson Lawson ภาษาญี่ปุ่นก็จะบอกว่าโลส่ง โลส่ง โลส่ง เฮ้ <laughs> เพี้ยนไหม <laughs> เพี้ยนนะอันนี้แหละก็คือ อ่านญี่ปุ่นอ่านอังกฤษในสไตล์ญี่ปุ่นกันละก็จะเป็นโลส่งนะ อันนี้ต้องขอเข้าใจเขานะครับส่วนอันที่4นะครับบ้านเราจะไม่มีละเป็นมินิสต็อป มินิสต็อปคือร้านมินิสต็อปนะครับก็จะวาง positioning หมายถึงตำแหน่งของเขาในตลาดนะครับว่าเป็นร้านเป็น combo store ก็จะมีร้านรวมระหว่างตัวเป็นร้านสะดวกซื้อ combo รวมกับตัวร้านที่เป็นฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึงก็คือของมินิสต็อปก็คือในบางสาขาก็จะมีตัวที่นั่งกินในร้านที่เรียกว่าเป็น eat in eat in ในเมืองไทยก็เริ่มจะมีบางเจ้าเอามาเคยเห็นตัวของเซเว่นนะครับ เซเว่นบางที่เนี่ยก็จะมีการที่นั่งเป็นโต๊ะ เป็นเคาน์เตอร์มีเก้าอี้ที่จะนั่งกินข้างในร้านได้นะครับเป็นการต่อยอดก็มีเห็นเหมือนกันมินิสต็อปที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นจะบอกมินิสต็อปมินิสต็อป มินิสต็อป โอเคนะครับส่วนอันดับ5นะครับอันดับ5ก็คือ Daily Yamasaki Daily Yamasaki นะครับก็คือว่าจุดเด่นก็คือว่าเรื่องของตัวขนมปัง ขนมปังเพราะว่า ในร้านเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะมีการทำขนมปังมีการอบขนมปัง สดใหม่ๆ ในร้านเลยแล้วก็อบเสร็จปุ๊บก็วางขาย ในร้านเลยก็คือ เวลาเราเข้าไปเปิดประตูปึ้งเข้าไปเนี่ยเราจะกลิ่นของขนมปังที่อบใหม่ๆเนี่ยหอมกลุ่นจากเตาเนี่ยเขาบอกหอมกลุ่นจากเตามันจะเตะจมูกเข้ามาเลย นั่นคือเรื่องของขนมปัง ที่อบกันใหม่ๆอบกันในร้านนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้าเดลี่ยามาซากิตัวนี้เดลี่ยามาซากิอันนี้ก็จะ ใกล้เคียงนิดหนึ่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเดลี่ยามาซากิ เพราะฉะนั้นยามาซากิในญี่ปุ่นนี่แหละเดลี่ พอเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านแบบญี่ปุ่นก็จะใกล้เคียงมากขึ้นเดลี่ยามาซากิเดลี่ยามาซากิ ใกล้เคียงมากขึ้นอันนี้อันที่ใกล้เคียงหน่อยอันดับที่6อันดับที่6นะครับอันดับที่6คือเซโคมาร์ท เซโคมาร์ทเซโคมาร์ทเนี่ยนะครับก็ถ้าใครที่ไปแถวแถว ภาคเหนือนะภาคเหนือพวกเกาะฮอกไกโด ก็จะเจอร้านพวกนี้ อาจจะเจอร้านเซโคมาร์ท ก็จะเตะตามากนิดหนึ่งเพราะว่า ตัวเซโคมาร์ทเนี่ยฐานของเขาเนี่ยอยู่ที่ทางฮอกไกโดเป็นหลัก เขาตั้งต้นจากฮอกไกโดนะครับคือเซโคมาเนี่ยครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวราคานะครับเรื่องของ price ราคาเนี่ยเขาเป็นจุดเด่นมากนะครับ เขาสามารถที่จะไป หาแหล่งผลิตการจัดส่งตั้งแต่เรื่องของการผลิตจัดส่ง ทำวัตถุดิบจัดส่ง แปรรูปนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าเขา มีแผนกที่จัดการพวกนี้ ได้ครบวงจรนะครับก็เลยทำให้เขามีจุดเด่นมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตัวราคา และอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นจุดแข็งแกร่งของเจ้าเซโคมาร์ทก็คือเรื่องของตัวก็เรียกเป็นเขาใช้คำว่า hot shelf hot shelf ก็คือว่า ในตัวร้านสะดวกซื้อหรือเซโคมาร์ทของเขาเนี่ยก็จะมีการทำพวกอาหารข้าวกล่อง ปกติข้าวกล่องก็จะทำจาก center ใช่ไหมครับถ้าเป็นร้านอื่นก็ทำจาก center แล้วก็มาส่งที่สาขาแล้วก็วางขาย แต่ถ้าเป็นเซโคมาร์ทคือว่าในตัว ในสาขาของเขาเนี่ยก็จะมีการทำข้าวกล่องตรงนั้นเลยหุงข้าวกันตรงนั้น โปะใส่เข้าไป ในกล่องนะครับสมมติว่ามี หมูทอดนะครับหมูปิ้งหมูทอดอะไรต่างๆก็ทอดปิ้งแล้วก็จัดการใส่ใส่ใส่ทำเสร็จปุ๊บวางชั้น อุ่นๆกันนะวางชั้นเสร็จปุ๊บพร้อมขาย ทำงานพร้อมขายเสร็จปุ๊บก็คนญี่ปุ่นจะนิยมมากเวลาที่ก่อนเที่ยงเนี่ยพวกสินค้าข้าวกล่องก็จะวาง วางเต็มไปหมดวางเต็มไปหมดลูกค้าก็จะมายืนออกันว่า จะมารอกินอาหารที่ว่าทำกันใหม่ๆกันตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดเด่นของเขานี่เซโคมาร์ทเวลาก็อ่านออกเสียงนะครับเซโคมาร์ทพอเป็นญี่ปุ่นอ่านญี่ปุ่นอันนี้จะใกล้เคียงนิดหนึ่งก็คือเซโคมาโต เซโคมาร์ทเซโคมาโต เซโคมาร์ทเซโคมาโต มาจะไม่มีนะก็คือเป็นมาโตอันดับซ้ายนะครับก็คือจะเป็น New Day New Day New Day เนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดใครไป ญี่ปุ่นแล้วก็ นั่งรถไฟ ได้มีโอกาสนั่งรถไฟนะครับก็จะพบร้าน New Day น่าจะผ่านตา คือ New Day เนี่ยก็คือที่เราจะเห็นในส่วนในสถานีรถไฟเป็นส่วนมากเพราะว่าเป็นการเขาเป็น หนึ่งในธุรกิจ ในกลุ่มของรถไฟ JR เพราะฉะนั้นเนี่ย New Day เนี่ยสาขาของเขาเนี่ยจะอยู่ในสถานีรถไฟซะเป็นส่วนมาก New Day เนี่ยมันภาษาอังกฤษ New Day ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเวลาอ่านญี่ปุ่นก็จะบอกว่า New Days New Days นะ New Day New Day New Days ก็หมดแล้ว7อันดับอ่ะ หมดแล้ว7อันดับนะครับเราจะเห็นนะครับมีการชื่อของตัวร้านสะดวกซื้อ7ชื่อด้วยกัน7ชื่อด้วยกันงั้นภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ ภาษาญี่ปุ่นอ่านยังไงปั๊บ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 ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆนะครับได้ มีการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยงั้นเวลาที่เราไปคุยกับคนญี่ปุ่นก็จะได้สื่อสารเขาเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเรียกตามภาษาอังกฤษที่เราคิดว่าถูกแล้วนะครับ แต่ว่าคนญี่ปุ่นก็จะงงอย่างที่เมื่อกี้บอกไว้ตอนต้นนะครับเราพูดญี่ปุ่นอังกฤษคิดว่าถูกมันเจอญี่ปุ่น งง มันก็ทำให้การสื่อสารเกิดการสื่อสารที่มันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้นะครับเรียนรู้พวกนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการสื่อสารเขาได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็จะเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้นคราวหน้าถ้าเกิดไม่รู้ว่ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นไปที่ญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับหลังจากผ่านสถานการณ์นี้ไปก่อน ก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไปเจอพวกร้านสะดวกซื้อพวกนี้นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเอ้ยมันมีร้านพวกนี้จุดเด่นก็เป็นแบบนี้ลองเข้าไปดูซินะครับว่าเป็นอย่างที่ ผมเล่าให้ฟังไหมนะครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้แล้วก็ มีประสบการณ์ในการเข้าไปในร้านสะดวกซื้อใหม่ๆบ้างนะครับ ไม่ได้ไปแต่เซเว่นเซเว่นเซเว่นนะครับ ไปดูเจ้าใหม่ๆดูซิว่าเขามีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างนะครับ ก็เป็นการ เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับถ้าจะมีอะไรที่จะมีมาเสริมอีกก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังต่อไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ